สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้พี่กันกับน้าหน่องจะพามาเดินทางเข้าสู่โลกของนิกายเซน ซึ่งเต็มไปด้วยความลึกซึ้งและความงามทางจิตใจค่ะ
สวัสดีครับ เซนอาจฟังดูเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริง ๆ แล้วมันใกล้ตัวเรามาก เพราะมันคือการตื่นรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเรานี่เองครับ
หลายคนอาจจะนึกถึงภาพพระนั่งสมาธิในสวนหิน ล้อมด้วยต้นสนและเสียงลมพัด แต่แท้จริงแล้วเซนไม่จำกัดอยู่แค่ในวัดนะคะ
ใช่ครับ เซนอยู่ได้ทุกที่ ตั้งแต่ในครัว บนถนน หรือแม้แต่ตอนเรากำลังดื่มกาแฟเช้า ถ้าเรามีสติครับ
หัวใจของเซนคือการมองเห็นความจริงโดยตรง ไม่ผ่านการตีความ ไม่ผ่านการคิดปรุงแต่งค่ะ
และนี่เองที่ทำให้เซนแตกต่างจากการศึกษาทางทฤษฎีทั่วไป เพราะเซนคือการสัมผัสความจริง ไม่ใช่การอธิบายความจริงครับ
ในประวัติศาสตร์ของเซน มีครูบาอาจารย์มากมายที่ใช้วิธีสั้น กระชับ และตรงเพื่อให้ศิษย์ตื่นรู้ค่ะ
บางครั้งก็ใช้เพียงคำพูดสั้นๆ หรือแม้แต่การกระทำเล็กๆ ที่ทำให้จิตของศิษย์หยุดคิดในทันทีครับ
เช่น เรื่องราวของพระที่ถามอาจารย์ว่า อะไรคือเซน อาจารย์เพียงชี้ไปที่ต้นไม้ตรงหน้า แล้วศิษย์ก็เข้าใจในทันทีค่ะ
เพราะความจริงอยู่ตรงหน้าเราเสมอ แต่เรามักจะมองข้าม เพราะมัวแต่ค้นหาที่ไกลออกไปครับ
การฝึกเซนแบบพื้นฐานที่สุดคือ ซาเซน หรือการนั่งสมาธิแบบเซน ที่เน้นความสงบและการรู้ตัวค่ะ
การนั่งซาเซนไม่ใช่เพื่อหนีความคิด แต่เพื่อเห็นความคิดและปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆลอยผ่านท้องฟ้าครับ
หลายคนอาจจะบอกว่าจิตฟุ้งซ่านมาก นั่งแล้วไม่สงบ แต่ในเซน นั่นก็ถือว่าคือการฝึกเหมือนกันค่ะ
เพราะการรู้ว่าจิตเรากำลังฟุ้ง ก็เป็นการตื่นรู้อยู่แล้วครับ
สิ่งสำคัญคือ อย่าตัดสินตัวเอง อย่าบังคับให้จิตต้องนิ่งค่ะ
การฝึกเซนจึงเป็นเรื่องของการยอมรับและเปิดใจ ไม่ใช่การต่อสู้กับตัวเองครับ
อีกหนึ่งเครื่องมือของเซนคือ โกอาน หรือปริศนาธรรมค่ะ
โกอานไม่ได้ให้เราหาคำตอบแบบตรรกะ แต่ให้เรามองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือความคิดครับ
เช่นคำถามว่าเสียงปรบมือของมือเดียวเป็นอย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ในรูปเสียงจริงๆนะคะ แต่มันอยู่ในประสบการณ์ตรงของผู้ฟังค่ะ
โกอานเป็นเหมือนค้อนที่ทุบกำแพงความคิดให้แตก เพื่อให้เราเห็นความจริงที่อยู่นอกเหตุผลครับ
และนี่นำไปสู่หัวใจสำคัญอีกข้อของเซนคือ การบรรลุฉับพลัน หรือซาโตริค่ะ
การบรรลุฉับพลัน คือการตื่นรู้ในทันที เหมือนฟ้าแลบในใจ จนมองเห็นทุกสิ่งอย่างชัดเจนครับ
แต่แม้มันจะเรียกว่าฉับพลัน เบื้องหลังมันคือการฝึกยาวนานจนจิตพร้อมที่จะเปิดออกค่ะ
เหมือนการต้ม น้ำเดือดเพราะความร้อนสะสม ไม่ใช่เพราะไฟเพิ่งจุดครับ
หลายคนบรรลุในช่วงเวลาธรรมดามาก เช่น ตอนล้างจานหรือเดินเล่นค่ะ
เพราะทุกขณะคือโอกาสแห่งการตื่นรู้ ไม่ต้องรอพิธีการพิเศษครับ
เมื่อการบรรลุเกิดขึ้น จิตจะปลอดโปร่ง เหมือนเมฆหายไปจากท้องฟ้า เหลือเพียงความโล่งว่างค่ะ
ความว่างนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความเต็มเปี่ยมด้วยสติและเมตตาครับ
ชีวิตหลังการบรรลุไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหา แต่เราจะมีสายตาใหม่ในการมองมันค่ะ
เราจะรับรู้ว่าปัญหาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และไม่จำเป็นต้องต่อต้านมันครับ
หลายคนถามว่าทำอย่างไรให้บรรลุ คำตอบของเซนคือ อย่าไปไล่ล่ามันค่ะ
เพราะการไล่หา คือการสร้างกำแพงกั้นตัวเองครับ
ให้เราฝึกอยู่กับปัจจุบัน ทำสิ่งตรงหน้าอย่างเต็มที่ แล้วมันจะเกิดขึ้นเองค่ะ
ครูบาอาจารย์มักจะใช้วิธีทำให้ศิษย์สะดุด เพื่อให้หลุดจากความคิด เช่นการตะโกนหรือเคาะไม้ครับ
เพียงเสียงหนึ่งหรือการกระทำหนึ่ง ก็อาจปลุกให้ตื่นได้ทันทีค่ะ
แต่เราก็สามารถฝึกเองได้ด้วยการสังเกตตัวเองตลอดวันครับ
การฝึกแบบนี้ทำให้เราเริ่มมองเห็นว่าตัวตนที่เรายึดถือ แท้จริงแล้วก็เป็นเพียงความคิดค่ะ
เมื่อความยึดมั่นค่อยๆ จางไป จิตก็จะเบาและเปิดกว้างครับ
และเมื่อบรรลุแล้วก็ต้องฝึกต่อไปเพื่อรักษาจิตให้มั่นคงค่ะ
การตื่นรู้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ครับ
เซนสอนให้เราเห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง แต่ความสงบสามารถอยู่ได้แม้ในความเปลี่ยนแปลงค่ะ
และความสงบนั้นเกิดจากข้างใน ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมอบให้ครับ
เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เราก็จะไม่หลงในอดีตหรืออนาคตค่ะ
และนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงครับ
สุดท้ายแล้ว เซนไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่มันต้องอาศัยการฝึกอย่างซื่อสัตย์ค่ะ
และเมื่อคุณฝึกอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่ง การบรรลุอาจจะมาถึงแบบไม่คาดคิด
เหมือนดอกไม้ที่บานเมื่อถึงเวลา แม้ไม่มีใครบังคับค่ะ
ขอให้ทุกท่าน ฝึกด้วยใจที่อ่อนโยนต่อตัวเอง และคุณจะพบว่าความจริงอยู่ไม่ไกลเลยครับ
เซนอาจฟังดูเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆ แล้วมันใกล้ตัวเรามาก เพราะมันคือการตื่นรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเรานี่เองครับ
หลายคนอาจจะนึกถึงภาพพระนั่งสมาธิในสวนหิน ล้อมด้วยต้นสนและเสียงลมพัด แต่แท้จริงแล้ว เซนไม่จำกัดอยู่แค่ในวัดนะคะ
ใช่ครับ เซนอยู่ได้ทุกที่ ตั้งแต่ในครัว บนถนน หรือแม้แต่ตอนเรากำลังดื่มกาแฟเช้า ถ้าเรามีสติครับ
หัวใจของเซนคือการมองเห็นความจริงโดยตรง ไม่ผ่านการตีความ ไม่ผ่านการคิดปรุงแต่งค่ะ
และนี่เองที่ทำให้เซนแตกต่างจากการศึกษาทางทฤษฎีทั่วไปครับ เพราะเซนคือการสัมผัสความจริง ไม่ใช่การอธิบายความจริงครับ
ในประวัติศาสตร์ของเซน มีครูบาอาจารย์มากมาย ที่ใช้วิธีสั้น กระชับ และตรงเพื่อให้ศิษย์ตื่นรู้ค่ะ
บางครั้งก็ใช้เพียงคำพูดสั้นๆ หรือแม้แต่การกระทำเล็กๆ ที่ทำให้จิตของศิษย์หยุดคิดในทันทีครับ
เช่น เรื่องราวของพระที่ถามอาจารย์ว่า อะไรคือเซน อาจารย์เพียงชี้ไปที่ต้นไม้ตรงหน้า แล้วศิษย์ก็เข้าใจในทันทีค่ะ
เพราะความจริงอยู่ตรงหน้าเราเสมอ แต่เรามักจะมองข้ามเพราะมัวแต่ค้นหาที่ไกลออกไปครับ
การฝึกเซนแบบพื้นฐานที่สุดคือซาเซน หรือการนั่งสมาธิแบบเซน ที่เน้นความสงบและการรู้ตัวค่ะ
การนั่งซาเซนไม่ใช่เพื่อหนีความคิด แต่เพื่อเห็นความคิดและปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนเมฆลอยผ่านท้องฟ้าครับ
หลายคนอาจจะบอกว่า จิตฟุ้งซ่านมาก นั่งแล้วไม่สงบ แต่ในเซน นั่นก็ถือว่าเป็นการฝึกเหมือนกันค่ะ
เพราะการรู้ว่าจิตเรากำลังฟุ้งซ่าน ก็เป็นการตื่นรู้อยู่แล้วครับ
สิ่งสำคัญคือ อย่าตัดสินตัวเอง อย่าบังคับให้จิตต้องนิ่งค่ะ
การฝึกเซนจึงเป็นเรื่องของการยอมรับและเปิดใจครับ ไม่ใช่การต่อสู้กับตัวเอง
อีกหนึ่งเครื่องมือของเซนคือ โกอาน หรือปริศนาธรรมค่ะ
โกอานไม่ได้ให้เราหาคำตอบแบบตรรกะ แต่ให้เรามองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือความคิดครับ
เช่นคำถามว่า เสียงปรบมือของมือเดียวเป็นอย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ในรูปเสียงจริงๆ แต่มันอยู่ในประสบการณ์ตรงของผู้ฟังค่ะ
โกอานเป็นเหมือนค้อนที่ทุบกำแพงความคิดให้แตก เพื่อให้เราเห็นความจริงที่อยู่นอกเหตุผลครับ
และนี่นำไปสู่หัวใจสำคัญอีกข้อของเซนคือ การบรรลุฉับพลัน หรือซาโตริค่ะ
การบรรลุฉับพลันคือการตื่นรู้ในทันที เหมือนฟ้าแลบในใจ จนมองเห็นทุกสิ่งอย่างอย่างชัดเจนครับ
แต่แม้มันจะเรียกว่าฉับพลัน เบื้องหลังมันคือการฝึกยาวนาน จนจิตพร้อมจะเปิดออกค่ะ
เหมือนการต้มน้ำ น้ำเดือดเพราะความร้อนสะสม ไม่ใช่เพราะไฟเพิ่งจุดครับ
หลายคนบรรลุในช่วงเวลาธรรมดามาก เช่น ขณะล้างจานหรือเดินเล่นค่ะ
เพราะทุกขณะคือโอกาสแห่งการตื่นรู้ไม่ต้องรอพิธีการพิเศษครับ
เมื่อการบรรลุเกิดขึ้น จิตจะปลอดโปร่ง เหมือนเมฆหายไปจากท้องฟ้า เหลือเพียงความโล่งว่างค่ะ
ความว่างนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความเต็มเปี่ยมด้วยสติและเมตตาครับ
ชีวิตหลังการบรรลุไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหา แต่เราจะมีสายตาใหม่ในการมองมันค่ะ
เราจะรับรู้ว่าปัญหาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และไม่จำเป็นต้องต่อต้านมันครับ
หลายคนถามว่าทำอย่างไรให้บรรลุคำตอบของเซนคือ อย่าไปไล่ล่ามันค่ะ
เพราะการไล่หาคือการสร้างกำแพงกั้นตัวเองครับ
ให้เราฝึกอยู่กับปัจจุบัน ทำสิ่งตรงหน้าอย่างเต็มที่ แล้วมันจะเกิดขึ้นเองค่ะ
ครูบาอาจารย์มักใช้วิธีทำให้ศิษย์สะดุดเพื่อให้หลุดจากความคิด เช่น การตะโกนหรือเคาะไม้ครับ
เพียงเสียงหนึ่งหรือการกระทำหนึ่ง ก็อาจปลุกให้ตื่นได้ทันทีค่ะ
แต่เราก็สามารถฝึกเองได้ครับ ด้วยการสังเกตตัวเองตลอดวัน
การฝึกแบบนี้ทำให้เราเริ่มมองเห็นว่า ตัวตนที่เรายึดถือ แท้จริงแล้วก็เป็นเพียงความคิดค่ะ
เมื่อความยึดมั่นค่อยๆจางไป จิตก็จะเบาและเปิดกว้างครับ
และเมื่อบรรลุแล้วก็ต้องฝึกต่อไป เพื่อรักษาจิตให้มั่นคงค่ะ
การตื่นรู้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ครับ
เซนสอนให้เราเห็นว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง แต่ความสงบสามารถอยู่ได้ แม้ในความเปลี่ยนแปลง
และความสงบนั้นเกิดจากข้างใน ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมอบให้ครับ
เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เราก็จะไม่หลงในอดีตหรืออนาคตค่ะ
และนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงครับ
สุดท้ายแล้ว เซนไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่มันต้องอาศัยการฝึกอย่างซื่อสัตย์ค่ะ
และเมื่อคุณฝึกอย่างต่อเนื่อง วันหนึ่ง การบรรลุอาจจะมาถึงแบบไม่คาดคิดครับ
เหมือนดอกไม้ที่บานเมื่อถึงเวลา แม้ไม่มีใครบังคับ
ขอให้ทุกท่านฝึกด้วยใจที่อ่อนโยนต่อตัวเอง แล้วคุณจะพบว่าความจริงอยู่ไม่ไกลเลยครับ
เซนมีความเกี่ยวข้องกับศิลปะยังไงบ้างคะ
ศิลปะในเซนจะเน้นความเรียบง่าย เช่น ภาพวาดหมึกของญี่ปุ่น หรือการจัดดอกไม้แบบอิเคบานะ ทุกอย่างมุ่งให้ผู้ทำอยู่กับปัจจุบัน และปล่อยวางจากความสมบูรณ์แบบ
แล้วชาเซนคืออะไรคะ
พิธีชงชาแบบเซน คือการฝึกสติผ่านการชงชา ทุกขั้นตอนจะทำอย่างมีสมาธิและความตั้งใจ เหมือนสมาธิในชีวิตประจำวัน
ถ้าพูดถึงสวนหินนี่เกี่ยวกับเซนไหมคะ
เกี่ยวมากครับ สวนหินแบบญี่ปุ่น เป็นการวางหิน ทราย และต้นไม้ให้น้อยที่สุด แต่สื่อความลึกซึ้ง สอนให้เรามองความว่างเป็นส่วนหนึ่งของความงาม
คนที่ไม่ใช่ชาวพุทธสามารถปฏิบัติแบบเซนได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เซนไม่บังคับเรื่องความเชื่อ คุณจะใช้เซนเป็นวิธีฝึกจิตใจ เพิ่มสมาธิ หรือทำให้ชีวิตสงบขึ้นก็ได้
แล้วเซนกับการทำงานในชีวิตประจำวันล่ะคะ
เซนสอนให้เราโฟกัสกับสิ่งที่ทำตรงหน้า ทำทีละอย่าง ไม่มั่วหลายงาน จึงช่วยให้ทำงานมีคุณภาพ และไม่เครียดเกินไป
เซนมองเรื่องความทุกข์ยังไงคะ
เซนบอกว่าความทุกข์เกิดจากการยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง เมื่อเรารู้จักปล่อยวาง ใจก็เบาลง
มีการใช้เซนในการกีฬาไหมคะ
มีครับ อย่างในศิลปะการต่อสู้ญี่ปุ่น เช่นเคนโด หรือยูโด จะสอนให้นักฝึกมีจิตที่นิ่ง แต่พร้อมและอยู่กับปัจจุบันเสมอ
แล้วถ้าฝึกเซนนานๆ จะได้อะไรคะ
ได้ความชัดเจนทางคิด ใจที่สงบ และมุมมองที่กว้างขึ้นต่อชีวิต เพราะเราจะไม่ติดอยู่กับอดีตหรืออนาคตมากเกินไป
แล้วคนที่ไม่มีเวลามากควรเริ่มยังไงคะ
เริ่มจากกิจกรรมเล็กๆ เช่น หายใจลึกๆ สาม ครั้งก่อนเริ่มงาน หรือดื่มชาสักถ้วยอย่างมีสติ แค่นั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกเซนได้
เซนมีคำสอนสั้นๆ ที่จำง่ายไหมคะ
มีครับ อย่างเช่น เมื่อหิวก็กิน เมื่อเหนื่อยก็พัก เป็นการเตือนให้เราอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้
สุดท้ายนี้ ฝากให้ทุกท่านลองใช้ชีวิตอย่างมีสติ มองเห็นความงามของสิ่งเล็กๆ รอบตัว แล้วคุณอาจจะพบว่าการตื่นรู้อยู่ใกล้กว่าที่คิดค่ะ
ใช่ครับ และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้าวต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ